นินจาหญิงที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด มีนามว่าลิน บัดนี้เธอได้ปรากฏตัวและก้าวออกมาสู่แสงสว่าง กับทักษะพายุคุไน เมื่อโจมตีศัตรู คุไนจะล็อกเป้าหมายและพุ่งตรงไปสร้าง damage นอกจากนี้ยังสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับ ice wall จริงๆมันก็มีแค่นี้ จบคลิปเลยไหม ริน น้องสาวของฮายาโตะ ไม่ใช่น้องของซาเอะนะ นินจาผู้ชำนาญและสงบสุขุม ในฐานะลูกคนที่สองของตระกูลยางามิ เธออยู่ในเงามืดเพื่อรักษาไฟแห่งตระกูลของเธอให้คงอยู่ต่อไป คืออยู่ในเงาจริงๆนั่นแหละ เพราะตั้งแต่ที่ฉันติดตามเนื้อเรื่องมา ไม่เคยเห็นแกปรากฏสักเฟรม ในตอนแรกอะฮายาโตะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองมีน้องสาว จู่ๆมีน้องสาวเพิ่มขึ้นมาสองคนซะงั้น ตูมีน้องสาวกี่คนฟะเนี่ยถ้าเรียงตามอายุลินจะเป็นลูกคนกลางค่ะ ฮายาโตะอายุ ยี่สิบ เป็นซามูไร ลินอายุ สิบเก้า เป็นนินจา เคลลี่อายุ สิบเจ็ด เป็นนักวิ่ง เรียกได้ว่า จี เอ็ม อ่ะแถตัวละครรินเข้ามาสดๆร้อนๆเพื่อต้อนรับอีเวนต์นารูโตะนั่นแหละ ถ้าหากมีลินอยู่ตั้งแต่แรกจริงๆ เกควรไปเตือนฮายาโตะหน่อยพี่เองน่ะใจร้อนเกิน น้องก็สุขุม เคลลี่ก็ดีด จะมีใครปกติบ้างไหมเนี่ย ถ้าหากคนไหนที่ชอบเสพเนื้อเรื่องอยากรู้ความเป็นมาของตระกูลนี้ว่าทำไมถึงเข้าไปพัวพันกับ Horizon ได้ สามารถไปดูคลิปประวัติที่เมาส์มินเคยทำไว้ที่ตัวไอมุมขวาบนนะคะ มี สอง อี พี แล้วก็ตอนนี้เมาส์มินมี ไอ จี ของช่องแล้วนะคะ ชื่อว่า เมาท์มิน ดอท ซี เอช ชื่อเดียวกันกับ TikTok เลย อย่าลืมติดตามมีไว้จะได้ไปส่องรูปหลุดคนดัง แต่ตอนนี้คลิป YouTube ไม่ฟีดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยมาดูคลิปดู stream เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่มินนะท้อมากๆเลย ไม่อยากอวสานช่องเมาส์มินนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่สงครามนินจาบทที่สอง จากการ collab Free Fire X Naruto ตัวละครลินก็ถูกเพิ่มเข้ามาหลังจากการอัปเดต patch เลย แถมภารกิจก็รับง่ายมากเลยค่ะ login สามวันก็ได้ตัวถาวรไปเลย แต่ด้วยความที่ของใหม่นารูโตะมันเข้ามาเยอะมาก จนทำให้ใครหลายๆคนอาจจะละเลยตัวละครลินไปสำหรับมินคิดว่าตัวละครนี้เป็นทักษะกลางๆค่ะ สามารถเอาไปเล่นตามสไตล์เราได้เลย คือมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ดี เพราะฉะนั้นในวันนี้เราไปทดสอบตัวละครลินกันดีกว่า ว่าตัวละครนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เรามีวิธีการแก้ทางแบบใด แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ไปต่อชีวิตพี่เมาส์มินใน stream ขอบคุณ top ห้าหมูเด้งด้วย แล้วก็ในเดือนนี้มี เอ็น เค เอ หนูส้ม แล้วก็น้องต้นนะคะ ที่สมัครสมาชิกช่องครบหนึ่งปีพอดี อยากให้อยู่กับพี่เมาส์มินต่อไปนานๆนะคะ ขอบคุณการ support นี้ค่ะ ทักษะพื้นฐานตัวละครลิน เป็นทักษะแบบติดตัวชื่อว่าพายุคุไน มีสองทักษะ ทักษะแรกคุไนจะทำ damage กับศัตรูที่เรายิง อย่างที่สองคุไนจะช่วยทำลาย ice wall และบอกเพิ่มเติมว่า damage สูงสุดจะอยู่ที่ สิบสอง หน่วย ขึ้นอยู่กับระยะทาง ใช้เวลาสร้างคุไนสามเล่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ วินาที แต่คือ damage ที่ทำกับศัตรูอะเบามาก เข้าไปแค่ ห้า หน่วย แล้วต่อให้มีเกราะหรือไม่มีเกราะนะคะ damage ก็เท่ากัน แล้วที่เขาบอกยิ่งไกล damage ยิ่งแรงเนี่ย ไกลแค่ไหน เริ่มต้นที่ระยะ สิบ เมตรค่ะ ห้า หน่วย ยี่สิบ เมตร ห้า หน่วย สามสิบ เมตร ก็ยัง ห้า หน่วย สี่สิบ เมตร ขึ้นมา เจ็ด หน่วย ห้าสิบ เมตร แปด หน่วย หกสิบ เมตร สิบ หน่วย เจ็ดสิบ เมตร สิบเอ็ด หน่วยค่ะ แปดสิบ เมตร สิบสอง หน่วยค่ะ พอยิ่งไกลขึ้นนะคุไนกว่าจะไปถึงศัตรูนี่ใช้เวลามากขึ้นนะคะ และ damage ของมันสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง หน่วยค่ะ ต่อให้เราจะไปยืน เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย เมตร หรือมากกว่านั้น มันก็จะไม่เพิ่มแล้ว สามเล่มรวมกันได้ damage สามสิบหก หน่วย อันนี้เป็นตัวอย่างระยะ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ คือไกลมากแทบจะสุด map ต้องเล่นในเมืองกว้างๆ ไม่ก็ map ใหญ่ค่ะ ความสามารถในการทำลาย ice wall อุ้ย ตกใจลืมเปลี่ยน skin ตัวละครลินมีประโยชน์มากที่สุดคือการทำลาย ice wall ค่ะ ยิงคนแล้ว damage เบาเกิน แล้วคือมันสามารถทำลายได้ตั้งแต่มีดคุไนสองเล่มแรกแล้วอะเออ ทักษะลินน่ะมีผลทั้งปืนใกล้แล้วก็ปืนไกลเลยนะคะ และต่อให้เป็น ice wall ในลีกก็สามารถถูกทำลายได้ด้วยมีดคุไนสองเล่มเท่ากัน แต่เมนคิดว่ามีดคุไนมันน้อยเกินไปอ่ะ ถ้ามีหกเล่มมันจะดีกว่านะ เพราะอย่างน้อยมันจะช่วยเจาะ ice wall ได้สามลูกเลยไง แบ่งจังหวะยิงด้วยจะดีมาก และคุไนจะไม่บินออกไป ถ้าหากเราอยู่ชิดกับเป้าหมายมากเกินไป คือต้องเว้นระยะให้คุไนมันบินนิดนึงค่ะ ถ้าเจอระยะจูบปากอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นี่นี่และคุไนจะบินก็ต่อเมื่อเรายิงเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปต่อยที่ศัตรูหรือ ice wall ก็ไม่มีผล เพราะฉะนั้นตัวละครที่สร้าง damage อย่างโคเมอร์ ไลเดน แล้วก็อิกนิสต่อให้เราโจมตีศัตรูไปแล้ว คุไนก็จะไม่พุ่งออกไปนะคะ
Okay.
เอ๊ะแล้วแบบนี้ลินโกงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ เราจะเอาตัวละครไปทดสอบ หก ตัวด้วยกันค่ะ ตัวละครที่หนึ่งฮายาโตะ เลือดลดแล้ว คุไน damage เท่าเดิม ไม่มีผล คุไนไม่ได้ช่วยทำให้นิกิตาทำงานได้นานขึ้น เห็นปะมันไม่ได้ reset cooldown ใหม่ มีดคุไนไม่สามารถบินไปหาเพื่อนได้ เซ็งเลยกะว่าจะฮิวเลือดด้วยคาเพล่าสักหน่อย ถ้าสังหารคนด้วยใจจะ reset คุไนไหมไปดูกัน เอาเฮ้ยนี่วิ่งมาชกเฉย บอทสิงร่างไวเกิน สุดท้ายแล้วใจไม่มีผลนะคะ ตัวละครมาโลยิ่งไกล damage ยิ่งสูงขึ้น ตอนนี้เราอยู่ห่างจากเป้าหมาย หกสิบ เมตร ซึ่ง damage มีดคุไนอยู่ที่ สิบ หน่วย พอมีทักษะตัวละครมาโลแล้ว damage เพิ่มขึ้นค่ะ มาโลเพิ่มความโกงให้ลินได้ ทักษะใหม่พาโลมา เมื่อทำลาย ice wall แล้ว เป้าเล็งจะล็อกไปที่ศัตรู และต่อให้เราทำลาย ice wall ด้วยมีดคุไน ทักษะการล็อกเป้าของพาโลมาก็ทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาพาโลมาไปใช้คู่กับลิน อันนี้คุ้มมากค่ะ เพราะตอนมีดคุไนเจาะ ice wall เสร็จแล้วอ่ะ เราจะได้ซ้ำศัตรูได้เลย แต่คือฝั่งตรงข้ามอ่ะมันต้องตั้ง ice wall ก่อนนะสิ ไม่เป็นสาย support เพื่อนก็ต้องเป็นสายหลอยศัตรูที่เขากำลังบวกกันอยู่ จากการทดลองมีแค่มาโลกับพาโลมาเท่านั้นที่เพิ่มความโกงให้กับลินได้
Okay.
มีวิธีป้องกันหรือแก้ทางไหม ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ในวันที่ สิบ สิงหาคมสามารถไปเจอเมาส์มินตัวจริงได้ในงาน Free Fire นารูโตะที่จัดในเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น แปด งานเริ่ม สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป ไปเจอกันได้ตั้งแต่เริ่มงานเลยนะคะ เมื่อเราทำการยิงศัตรูแล้วคุไนจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงพุ่งไปยังเป้าหมาย ตัวหลบไปแล้วแต่คุไนยังลอยอยู่ที่เดิม เนี่ยพอมันล็อกเป้าแล้วมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามนารูโตะนะ และต่อให้เรายิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่อ่ะคุไนมันก็พุ่งตาม ขณะที่ศัตรูกำลังเคลื่อนที่แบบโค้งอยู่คุไนก็ตามไปได้ แต่มีดคุไนมันเลี้ยวเข้าซอยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ทางคือให้เคลื่อนที่ไปหลบหลังที่กำบัง ตั้งฉากกับลิน จะเห็นได้ว่ามีดคุไนมันปักไปที่กำแพง ง่ายๆมันก็คือการวิ่งหลบเข้ามุมค่ะสามดอกเข้าตู้คอนเทนเนอร์ หรืออย่างจังหวะนี้มีดคุไนปักจั่วหลังคา ทางแก้ ice wall คือตั้ง ice wall สองลูกจบค่ะ ไปทดสอบวิธีแก้ทางด้วยตัวละครกันค่ะ แต่จากที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปไนลิไม่สามารถป้องกันได้ ไปต่อที่ตัวละครที่สองโจเซฟ อันนี้มินเอาทักษะ mark ของตัวละครโมโคมาด้วยนะคะ โจเซฟกัน mark โมโค แต่ไม่สามารถกัน damage จากมีดคุไนได้ค่ะ เป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่โจเซฟไม่สามารถป้องกันได้ คือมันไม่ได้มองว่าเป็นทักษะก่อกวนหรอ
Damage น้อยไปจนโจเซฟไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว
ตัวละครที่สามโอไลออน ตอนเป็นกระสืออยู่อะทำ damage ไม่ได้คุไนก็ไม่พุ่งไปค่ะ แต่ถ้าหากโดนยิงแล้วแปลงร่างทันทีจะช่วยป้องกันมีดคุไนได้ สี่ ตัวละครเซนหรือทักษะใดก็ตามที่มีโล่ฟ้า มีดคุไนเจาะที่โล่สีฟ้าก่อนที่จะเจาะเลือด ดังนั้นสามารถป้องกันได้ เอ หนึ่งสองสี่ เมื่อลินยิงสวนกลับคุไนจะไม่พุ่งไปค่ะ แต่ เอ หนึ่งสองสี่ ไม่สามารถหยุดการสร้างคุไนได้ เพียงแต่ถ้าหากลินโจมตีกลับคุไนจะไม่พุ่งไปอยู่ดี ดังนั้น เอ หนึ่งสองสี่ ป้องกันได้ค่ะ ครั้งนี้เราจะมาทดสอบตัวละครกดใช้แบบ สี่ ตัวรวดเลย ซึ่งน้องๆก็มาจากสมาชิกช่องเมาส์มินนั่นเอง เป็นแคลน MTH หมดเลยนะเนี่ย เริ่มที่สตาร์พูเนวดายรับบทเป็นซานติโนเอาเลิกนั่งยานได้แล้วมาทดสอบ skill ยิงไปที่ร่างจำแลงแล้วคุไนไม่พุ่งนะคะตอนแรกคิดว่าคุไนจะมีผลด้วยซะอีกลินต้องยิงโดนที่ศัตรูเท่านั้นคุไนถึงพุ่งฉะนั้นต่อให้เรายิงแมงมุมไรเดนคุไนก็ไม่พุ่งเช่นกัน MTH Easy ของเราเป็นโครโนค่ะยิงโดมไปแล้วคุไนไม่พุ่งมันต้องยิงโดนตัวศัตรูเท่านั้นค่ะโคโนป้องกันได้ MTH เราไม่เด่นเป็นเคนตะค่ะยิงผ่านม่านไม่ได้ช่วยลด damage MTH โบพีทเป็นสเตฟี่นี่คือรวบรวมจักกะอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสเตฟี่ช่วยลด damage คุไนได้ค่ะจากปกติที่ damage ก็น้อยอยู่แล้ว ฉะนั้นจากการทดลองทั้งหมดมีโอไลออนทักษะโล่ฟ้า เอ หนึ่งสองสี่ โคโนและสเตฟี่ที่สามารถแก้ทางตัวละครลินได้ค่ะ แนะนำ combo ทักษะลินที่มินชอบใช้และดีมากๆไปจับคู่กับพาโลมาคุณนายทำ ice wall แตกปุ๊บล็อกเป้ายิงศัตรูต่อไลล่าเพิ่มความหนืดแล้วก็เอาออสการ์พุ่งไปทำลาย ice wall อีกทีไม่ก็ตามความถนัดมินจะใช้อาล็อกไม่ก็หงอคงไปแทนในโหมด rank ใหญ่กับ สี่ วี สี่ ยกตัวอย่างทักษะไลล่านะคะเนี่ยพอศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงก็เพิ่มโอกาสให้คุณนายวิ่งไปโดนศัตรูมากขึ้นแถมตอน down ก็ยังช่วยล็อกขาให้อีกง่ายต่อการซ้ำทีหลังพอสังหารคนได้ก็ช่วยสร้าง ice wall อีกคือลินเป็นทักษะที่ทำลาย ice wall ไงแล้วอย่างที่เรารู้กันถ้าหากเราใช้ออสการ์พุ่งใส่ศัตรูที่อยู่หลัง ice wall damage มันก็จะเพิ่มขึ้นอันแน่โดนล็อกขาคานหนีไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่คือทักษะไลล่าอาจจะเหมาะใน map ใหญ่มากกว่าค่ะเพราะใน สี่ วี สี่ อ่ะมันเก็บ ice wall เกินสามลูกไม่ได้เกลื่อนเต็มหลังคาเลยเนี่ย เออแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหากเราใช้ออสการ์พุ่งชน ice wall ทักษะพาโลมาจะทำงานด้วยไหมแต่เมื่อกี้คุณนายทำให้ ice wall แตกไปแล้วระหว่างนี้ทักษะพาโลมาจะทำงานสิบวินาทีค่ะล็อกเป้า จังหวะทดสอบมาแล้วอุ๊ยโดนหัวค่ะพุ่งไปทักษะพาโลมาทำงานจริงๆอุ้ยตุยเพราะโดนกระแทกเหรอโทษโทษเฮ้ยกลายเป็น combo นี้ดีมากๆทุกคนลองเอาไปใช้กันได้นะคะอุ้ยเกือบขิด combo ระยะไกลช่วย support เพื่อนไม่ก็สาย snipe เอามาโล่ไปคู่กับโมโคพอ ice wall ลูกแรกแตกด้วยคุไนก็ใช้ไอริสยิงทะลุ ice wall ต่อศัตรูไม่รอดแน่หรือทักษะที่เน้นใช้ ice wall โดยเฉพาะไลล่าสร้าง ice wall ให้เยอะก็เอาไนลิไปฮิวเลือดแล้วก็ใช้อิกนิสทำลาย ice wall ให้ ice wall กรอบเดี๋ยวลองทดสอบดูฝั่งตรงข้ามมี ice wall ไนลิตั้งทั้งหมดสามลูกกดอิกนิสเข้าไปกลายเป็นคุไนเพียงหนึ่งเล่มสามารถทำลาย ice wall ได้ค่ะ สามเล่มหายไปพร้อมกันทีเดียวสามลูก ข้อดีอื่นๆของลินช่วยปิด job ให้เราได้ บางจังหวะเรายิงศัตรูต่อไม่ได้ แต่คุไนไปถึงค่ะ มีดคุไนสามารถช่วยซ้ำตัว down ได้ ถ้าเป็นในโหมด สี่ วี สี่ ถ้าเราตุยก่อนใช้มีด ตาถัดไปคุไนยังอยู่ ไม่ต้องรอสร้างคุไนใหม่ เป็นแรงเฮือกสุดท้าย หรือเรียกว่าแรงอาฆาตก็ได้ ตุยไปแล้วคุไนยังทำงานอยู่ ซึ่งอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าคุไนไปทำให้โซเนียอีกฝั่งหนึ่งขึ้น เล่มที่เหลือก็พร้อมซ้ำอ่ะ อารมณ์แบบถ้าฉันตุยแกก็ต้องตุยด้วย ทำให้เราออกจาก ice wall ได้ไวขึ้น ไม่ว่าจะเจาะของศัตรู หรือในบางครั้งที่เราต้องตั้ง ice wall ขังตัวเอง จะได้ออกไปบวกต่อได้ไวขึ้น เดี๋ยวลองเอาลินไปเล่นจริงดีกว่า ยังดีนะลินน่ะมีผลกับดาวกระจายด้วย เอาเจ็บซีดเลยใช่ไหมล่ะ มีพันยา นี่พุ่งไปด้วยออสการ์ เป็นไงล่ะวิถีนินจาตัวจริง คือจะดีมากกว่านี้ถ้าหากคุไนมันมี damage เยอะขึ้น ไม่ก็มีจำนวนคุไนมากขึ้น เพราะส่วนมากพอเรายิงศัตรูปุ๊บฝั่งตรงข้ามก็จะตั้ง ice wall แต่คือมีดคุไนของเราอ่ะหมดไปก่อนแล้ว ลินเลยเหมาะกับการ support เพื่อน ไม่ก็ไปหล่อยเขาตอนที่เขาบวกกันอยู่ แต่ดูดิที่บอกยิ่งไกล damage ยิ่งเพิ่มอ่ะ เพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ดูดิกว่าจะได้ damage สิบสอง หน่วย สุด map มาทุกคน อุ๊ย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 เจ็บเจ็บ เฮ้ย แต่บางทีนี่ damage มากกว่าปืนอีกนะ อ้าว ไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอยู่ข้างหน้า เป็นไง โดนคุณนายเฉาะไปแล้วโอ้ ถ้าหากชอบคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้ และเห็นว่าคลิปของมินมีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันพาเพื่อนมาดูนะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดติดตามพี่เมาส์มินในทุกๆช่องทาง เป็นกำลังใจให้กันหน่อยไปช่วยปั่นวิวหน่อยนะ ไป support กันใน stream ก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ